ตอนนี้เนี่ยกำลังส่งเสียงขู่ไก่อยู่นะครับ ตุลาครับ เสียงแค่นี้ใครจะกลัวหนูล่ะลูก อย่าเข้ามานะ เราตัวโตนะ อย่านะ อย่านะ เราเตือนแล้วนะ เราดุด้วยนะ
อย่าเลย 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 ทำไมไม่เป็นมิตรกันอ่ะ หนูไปขู่เขาทำไมอ่ะ
ไก่กับนกยูงหนีแล้ว
หมดแล้ว
เนี่ยจะไปเอากับเขาอีกนั่นน่ะ
เก่งแล้ว เก่งแล้ว เก่งแล้ว
จริงๆ เด็กเขาไม่ได้กลัวไก่หรอกนะครับ แต่เป็นเพราะว่าเขาเนี่ยไม่รู้จักสัตว์ต่างสายพันธุ์ครับ เพราะเขาอยู่ในวัยเด็กซึ่งเป็นวัยแห่งการเรียนรู้ เรื่องระแวงคือสัญชาตญาณของสัตว์แต่ละประเภท ซึ่งมีมาตั้งแต่เกิดแล้วล่ะครับ หนูเขาเนี่ยห่วงความปลอดภัยของตัวเขาเองเท่านั้นเองครับ ซึ่งก็ถือว่าเก่งอยู่นะครับ ที่รู้จักระมัดระวังความปลอดภัยให้ตัวเขาเอง
ตะกี้ทำท่าจะหลบ ตะกี้ทำท่าจะหลบ